สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวแบบจอะลึกของรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันอยู่นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo ปี2025รุ่นนี้เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่มีทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่และสมรรถนะที่น่าประทับใจมากขึ้นกว่าเดิมเราจะพาไปดูกันทีละจุดทั้งภายนอกภายในการขับขี่และราคาค่าตัวที่น่าสนใจของเจ้าคันนี้เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Hilux Prevo 2025มากับดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นและใช้วัสดุแบบโครเมียมเข้มผสมกับสีดำด้านเพิ่มความแข็งแกร่งและความทันสมัยให้กับตัวรถไฟหน้าเป็นแบบเล็ดเต็มระบบพร้อม d a ย์ไทม์รั n นิ่งไลท์ที่ดีไซน์เป็นเส้นคมชัดคมไฟท้ายเองก็ปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นและยังมีไฟเลี้ยวแบบ s e ็กเอนเชียลที่เพิ่มความหรูหราล้อแมกมาในขนาด18นิ้วลายใหม่ที่ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตและพร้อมลุยมากยิ่งขึ้น ซ้มล้อและกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเพิ่มความบึกบึนให้ตัวรถและยังมีตัวเลือกสีใหม่ที่เน้นความหรูหราและความเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเช่นสีเทาด้านหรือสีน้ำเงินเมทัลลิกที่ดูดีมากเมื่ออยู่กลางแดดในส่วนของสมรรถนะการขับขี่โตโยต้าไฮรักเรโว2025มีการปรับปรุงเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างให้ดียิ่งขึ้น เครื่องยนต์หลักยังคงเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ2.8ลิตรที่ได้รับการจูนใหม่ให้แรงม้ามากถึง204แรงม้าและแรงบิดสูงถึง500นิวตันเมตรระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ6สปีดท,ที่มีการตอบสนองที่นุ่มนวนและแม่นยำขึ้นการขับขี่ในเมืองถือว่าให้ความรู้สึกที่คล่องตัวแม้จะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่ ขณะที่บนถนนทางไกลหรือทางลุยเรโว2025ก็ยังคงความมั่นใจเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยมช่วงล่างมีการปรับปรุงให้เกาะถนนได้ดีขึ้นลดการสั่นสะเทือนขณะผ่านลูกระนาดหรือหลุมบอ่อและมีระบบช่วยในการควบคุมรถมากมายเช่นระบบค,ควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันการลื่นถลายระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชานันและระบบควบคุมการลงทางลาด นอกจากนี้ยังมีรุ่นขับเคลื่อน4ล้อให้เลือกซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถในการเดินทางที่ต้องผ่านสภาพถนนธุรกันดารตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อสามารถเปลี่ยนโหมดได้ทั้งแบบ 2H 4H และ 4L ผ่านปุ่มสวิตช์หมุนที่ใช้งานง่ายและรวดเร็วมาดูกันที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ Toyota Hilux ก e v o รปีโโ2025มีการออกแบบภายในที่เน้นความหรูหราและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้มีการปรับให้มีคุณภาพสูงขึ้นเช่นหนังสังเคราะห์แบบนุ่มที่แผงคอนโซลหน้าและเบาะนั่งรวมถึงการตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกและสีดำเงาแบบเทียโนโบล็กที่ดูพรีเมียมหน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัสขนาด9นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้าสายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก JBL สำหรับรุ่นท็อปมารวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก พร้อมจอสแสดงข้อมูลแบบ TFT ขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้ง่ายพื้นที่ภายในถือว่ากว้างขวางเบาะหลังสามารถปรับเอนได้เล็กน้อยเพิ่มความสบายในการโดยสารโดยเฉพาะการเดินทางใกล้ช่องแอร์หลังและช่อง USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลังถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่โตโยต้าใส่ใจและมีให้ในหลายรุ่นย่อยของปี2025นี้ ในเรื่องของความปลอดภยัยโตโยต้าไฮลัก e v เรโวใหม่ยังคงจัดเต็มเช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS, p b d ถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบโตโยต้าเซฟตี้เซนที่มีฟีเจอร์เด่นอย่างระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและกล้องรอบคัน360องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองแคบๆทำได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น สุดท้ายเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Toyota Hilux Revo 2025มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตามการใช้